3 คืนก่อนหน้านี้พนักงานขุดเจาะน้ำมันคนหนึ่งในไพริตเท็กซัสแทบจะเป็นลมล้มพับขณะที่เขากำลังตัดผ่านชายป่าสนจากใต้ผืนดินที่ร่วนซึเขาเห็นนิ้วมือที่ซีดขาวและเปรอะเปื้อนโคลนค่อยๆตะเกียกตะกายขึ้นมาจากพื้นโลกพร้อมกับเสียงครางแผ่วเบาราวกับเสียงจากหลุมศพกลิ่นเหม็นคล้ายโลหะผสมกับดินชื้นลอยขึ้นมาทำให้ท้องไส้ของเขาปั่นป่วนและส่วนที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเมื่อศีรษะของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความอาฆาตแค้นริมฝีปากของเธอสั่นระริกเอ่ยชื่อเพียงชื่อเดียวว่าเทรวิสนับจาก วินาทีนั้นเป็นต้นมาเมืองเล็กๆในเท็กซัสตะวันออกแห่งนี้ก็สั่นสะเทือนด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ป่าแห่งนั้นเพราะทุกคนเชื่อว่าภรรยาคนหนึ่งได้ฟื้นคืนจากหลุมศพเพื่อตามหาสามีที่ทรเยอณเมืองไพริตเมืองเล็กๆในนาคอกโดเชสเคาน์ตี้ชีวิตประจำวันดำเนินไปอย่างเชื่องช้าราวกับว่าเวลาได้หยุดนิ่งอยู่ณที่ใดที่หนึ่งระหว่างป่าสนและแท่นขุดเจาะน้ำมันแต่เบื้องหลังความสงบนั้นบ้านไม้หลังเล็กของเทรวิสและคลาร่ากลับมีรอยร้าวที่นับวันยิ่งลึกขึ้นทุกทีทุกๆเช้าคลาร่าจะตื่นแต่เช้าตรู่เธอจะชงกาแฟหนึ่งหม้อและทอดเบคอนกับไข่เธอเชื่อว่าบ้านที่มีความสุขสร้างขึ้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆอาหารเช้าร้อนๆบ้านที่สะอาดและรอยยิ้มแม้จะเหนื่อยล้าแต่ในใจเธอมักจะรู้สึกว่างเปล่า เทรวิสสามีของเธอแทบจะไม่พูดจาเลยแม้แต่ตอนที่เขากลับมาจากกะที่บ่อน้ำมันใบหน้าของเขาก็มักจะเคร่งขรึมอยู่เสมอรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์ที่เขาเคยมีตอนนี้แทบจะหายไปจนหมดสิ้นเพื่อนบ้านมักจะเห็นคลาร่านั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านจ้องมองออกไปยังถนนดินลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่นซึ่งเชื่อมต่อเมืองเข้ากับทางหลวงสายหลักสายตาของเธอว่างเปล่าราวกับกำลังรอคอยบางสิ่งที่จะไม่มีวันมาถึง ในเมืองเล็กๆแบบนี้ข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าไฟป่าในฤดูร้อนในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาทุกคนต่างพูดถึงเรื่องของเทรวิสชาวเมืองมักจะเห็นเขาทำตัวสนิทสนมกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแอมเบอร์เธอย้ายมาอยู่ในเมืองเมื่อไม่กี่ปีก่อนเป็นที่รู้จักในฐานะลูกสาวของนักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่ได้รับมรดกกิจการของครอบครัวรูปลักษณ์ของเธอดูหรูหรากลิ่นน้ำหอมราคาแพงและรถยนต์ฉูดฉาดของเธอก็ดูโดดเด่นบนถนนที่เรียบง่ายของเมือง เสียงกระซิบกระซาบว่าเทรวิสมักจะไปเยี่ยมบ้านของแอมเบอร์ฉันเห็นพวกเขายืนคุยกันที่ระเบียงบ้านเธอ ดูใกล้ชิดกันมากชายคนหนึ่งกระซิบที่ร้านอาหารท้องถิ่นแต่เทรวิสแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรออีกคนเสริมนั่นแหละประเด็นคลาร่าที่น่าสงสารเธอแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้ ในตอนแรกคลาร่าคิดว่ามันเป็นแค่คำพูดลอยๆแต่ช้าๆพฤติกรรมของเทรวิสเองก็ทำให้ความสงสัยของเธอเริ่มสั่นคลอนสามีของเธอหลีกเลี่ยงการสบตามากขึ้นเรื่อยๆกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆโดยอ้างว่ามีงานพิเศษที่แท่นขุดเจาะ เย็นวันนั้นเทรวิสกลับบ้านมาพร้อมกับกลิ่นวิสกี้ที่คละคลุ้งคลาร่ารวบรวมความกล้าเทรวิสคุณกลับบ้านดึกบ่อยมาก มีงานพิเศษเหรอคะ เธอถามอย่างระมัดระวัง เทรวิสเช็ดตัวด้วยผ้าขนหนูเหลือบมองเธอแล้วตอบอย่างเย็นชามันคืองานถ้าฉันไม่ทำ เราจะกินอะไรล่ะ คลาร่านิ่งเงียบพยายามที่จะเชื่อเขาแต่ดวงตาของสามีเธอดูเหมือนจะซ่อนบางอย่างเอาไว้คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเธอมองแผ่นหลังของเทรวิสที่นอนหันหลังให้เธอความรู้สึกแปลกหน้าค่อยๆคืบคลานเข้ามาราวกับว่าผู้ชายที่นอนอยู่ข้างๆเธอไม่ใช่ผู้ชายที่เธอเคยแต่งงานด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นคลาร่าไปที่ตลาดเกษตรกรของเมืองที่นั่นข่าวลือยิ่งแหลมคมขึ้นฉันเห็นเทรวิสไปซื้อของกับแอมเบอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขาดูสนิทสนมกันมากหญิงคนหนึ่งกระซิบหัวใจของคลาร่าเต้นรัวเธอกลั้นน้ำตาไว้และเดินต่อไปเมื่อกลับถึงบ้านเธอนั่งอยู่ที่ระเบียงเป็นเวลานานมองดูแหวนแต่งงานบนนิ้วของเธอแหวนวงนั้นเคยเต็มไปด้วยความหวังตอนนี้มันเป็นเพียงแค่แถบโลหะเย็นๆที่ไร้ความหมาย ในขณะเดียวกันที่ระเบียงหลังบ้านเทรวิสนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ในมือมีบุหรี่มวนหนึ่งในใจของเขาเต็มไปด้วยภาพของแอมเบอร์เขานึกถึงคำพูดของเธอเมื่อ 2-3 วันก่อนถ้าคุณจริงจังจริงๆนะเทรวิสคุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจครั้งใหญ่คำพูดเหล่านั้นหลอกหลอนเขาราวกับเสียงกระซิบของปีศาจถ้าฉันอยู่กับคลาร่าฉันก็จะจนต่อไปกับแอมเบอร์ชีวิตของฉันจะเปลี่ยนไปเขางึมงำกับตัวเองเขารู้ว่าการหย่าไม่ใช่ทางเลือกเมืองเล็กๆแห่งนี้จะต้องลุกเป็นไฟคลาร่าจะต้องปฏิเสธอย่างแน่นอนและแอมเบอร์ก็ไม่ต้องการที่จะรอ ดังนั้นความคิดของเขาก็มืดมนลงเรื่อยๆเขาจินตนาการว่าจะเป็นอย่างไรถ้าคลาร่า หายตัวไปตลอดกาล 2-3 วันต่อมาเทรวิสจงใจออกจากบ้านไปทำงานแต่เช้าเขาเดินผ่านป่าสนหยุดที่ที่โล่งใกล้กับต้นโอกอใหญ่ที่นี่เปลี่ยวตอนกลางคืนไม่มีใครผ่านมาทางนี้เขาพึมพำรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเขาเริ่มจินตนาการถึงหลุมขนาดใหญ่หลุมที่สามารถกลืนร่างมนุษย์ได้นับจากวันนั้นเป็นต้นมาเทรวิสมักจะอ้างว่าต้องไปซ่อมรั้วในป่าแต่จริงๆแล้วเขาแอบไปทำเครื่องหมายตำแหน่งและมองหาดินที่ง่ายต่อการขุด ในขณะเดียวกันแอมเบอร์ก็ยังคงกดดันผ่านทางโทรศัพท์ฉันไม่ชอบรอนานเกินไปนะเทรวิส เทรวิสตอบเบาๆพยายามทำเสียงให้ดูน่าเชื่อถือใจเย็นใจเย็นนะแอมเบอร์ ผมกำลังจัดการทุกอย่างอยู่ และในคืนที่พระจันทร์เสี้ยวเทรวิสยืนอยู่ข้างหลุมที่เขาแอบขุดไว้เหงื่อเย็นๆหยดลงบนใบหน้าของเขาแม้ว่าอากาศจะเย็นสบายหลุมนั้นใหญ่พอลึกพอเขามองมันอยู่นานแล้วกระซิบว่านี่คือที่ที่ทุกอย่างจะจบลง คืนนั้นอากาศในไพริตรู้สึกหนักอึ้งในบ้านไม้ที่สลัวคลาร่าเพิ่งจัดโต๊ะอาหารเสร็จประตูส่งเสียงเอียดเทรวิสเข้ามาใบหน้าของเขาตึงเครียดคุณกลับมาแล้วคลาร่าพูดพร้อมกับรอยยิ้มจางๆพวกเขานั่งตรงข้ามกันมีเพียงเสียงกระทบกันของเครื่องเงินกับจานหลังอาหารเย็นคลาร่าพูดเบาๆที่รักเราไม่ได้ไปเดินเล่นด้วยกันนานแล้วนะ คืนนี้เราไปที่ชายป่ากันหน่อยไหมอากาศดีเย็นสบาย เทรวิสเงียบไปครู่หนึ่งคำเชิญนั้นฟังดูเหมือนเสียงเรียกจากโชคชะตาเขาพยักหน้าก็ได้ ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็ก้าวออกไปข้างนอกทางเดินดินที่นำไปสู่ป่านั้นมืดมิดมีเพียงแสงจันทร์ซีๆส่องทางคลาร่าดึงผ้าคลุมไหล่ของเธอให้กระชับขึ้นยิ้มรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ไหม เทรวิสไม่ตอบสายตาของเขาจับจ้องไปข้างหน้าไปยังจุดมืดในป่าสนหลุมที่เขาขุดไว้เมื่อพวกเขาไปถึงลมกลางคืนพัดมาเยือกเย็นเทรวิสหยุดอยู่ข้างๆหลุมหัวใจของเขาเต้นรัวเหงื่อเย็นไหลอาบหน้าผากเขาหันไปหาคลาร่าคลาร่าเสียงของเขาหนักอึ้ง คลาร่ามองเขาด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นค่ะที่รัก ทันใดนั้นเทรวิสก็พุ่งไปข้างหน้าและผลักภรรยาของเขาอย่างแรงคลาร่าสะดุดล้มลงไปในหลุมที่รัก คุณทำอะไรนะ เธอกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกคลาร่าพยายามจะลุกขึ้น แต่ดินที่ร่วนซือทำให้มันยากลำบาก มือของเธอตะกุยขอบหลุมดวงตาของเธอจ้องมองเทรวิสด้วยความสับสนและหวาดกลัวเทรวิสนี่มันอะไรกันคุณล้อเล่นใช่ไหม ดึงฉันขึ้นไปที เทรวิสยืนอยู่ที่ขอบหลุมมองลงไปโดยปราศจากความสงสารฉันเบื่อความจนแล้วคุณเป็นตัวถ่วงฉันฉันต้องการชีวิตใหม่และคุณไม่ได้อยู่ในนั้น น้ำตาของคลาร่าไหลอาบแก้มฉันเป็นภรรยาของคุณ ฉันอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ทำไมคุณถึงโหดร้ายได้ขนาดนี้ แต่เทรวิสไม่ฟังอีกต่อไปเขาคว้าพลั่วที่พิงไว้กับต้นสนแล้วเริ่มตักดินโยนลงบนตัวคลาร่าพลั่วแรกตกลงบนไหล่ของเธอคลาร่ากรีดร้องอย่างบ้าคลั่งไม่นะเทรวิส อย่า ฉันขอร้อง เทรวิสกัดฟันดินแต่ละพลั่วที่ตักลงไปรู้สึกเหมือนกำลังฝังอดีตของเขาเสียงร้องของคลาร่าอ่อนลงเรื่อยๆหายใจหนักหน่วงขณะที่ร่างกายของเธอถูกปกคลุมด้วยดินมากขึ้นเรื่อยๆด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้ายเธอกระซิบว่าสักวันหนึ่งคุณจะต้องเสียใจเทรวิส มือของเทรวิสหยุดชะงักไปชั่ววินาทีสั่นเทาเมื่อได้ยินคำพูดของเธอแต่ภาพของแอมเบอร์ก็ปรากฏขึ้นในใจอย่างรวดเร็วขับไล่ความลังเลใดๆออกไปเขารีบตักดินเร็วขึ้นจนร่างของคลาร่าหายไปใต้ผืนดินสีดำความเงียบเทรวิสยืนตัวตรงอกของเขาสะท้อนขึ้นลงเหงื่อชุ่มใบหน้าเขารู้สึกโล่งใจและคลื่นไส้ผสมกันเสร็จแล้วเขาพึมพำเขากลับบ้านอย่างโซเซกลิ่นอาหารเย็นที่เหลือทำให้ท้องไส้ของเขาปั่นป่วนเขาล้มตัวลงนอนบนเตียงแต่ทุกครั้งที่หลับตาเขาจะเห็นใบหน้าของคลาร่าที่เต็มไปด้วยน้ำตาเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องที่เขาจะไม่มีวันลืมคืนนั้นเทรวิสแน่ใจว่าทุกอย่างจบลงแล้วเขาไม่รู้เลยว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำลายตัวเองของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นดอริสเพื่อนบ้านมาเคาะประตูคลาร่าจ๊ะ ฉันเอาถั่วฝักยาวมาให้ ประตูเปิดออกเทรวิสปรากฏตัวโอ้สวัสดีครับดอริสคลาร่าต้องไปเยี่ยมญาติเขาพูดตะกุกตะกักดอริสขมวดคิ้วเยี่ยมญาติเหรอ เธอไม่ได้พูดอะไรเลยนะปกติเธอจะบอกฉันเสมอเวลาจะไปต่างเมือง ป้าของเธอป่วยหนักมากเธอต้องรีบไปเทรวิสพูดพร้อมกับฝืนยิ้มดอริสไม่ได้ซักไซ้ต่อแต่เธอรู้สึกไม่สบายใจเธอรู้ว่าคลาร่าเป็นผู้หญิงสุภาพที่ไม่เคยจากไปโดยไม่บอกลาความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นข่าวเดินทางไปถึงร้านอาหารท้องถิ่นเขาว่าคลาร่าไปแล้วแปลกนะฉันเพิ่งเจอเธอที่ตลาดเมื่อวานนี้เองถ้าเธอไปจริงๆทำไมไม่มีใครไปส่งเธอเลยล่ะ บางทีเทรวิสอาจจะรู้อะไรบางอย่าง บ่ายวันนั้นนายอำเภอดุกมาที่บ้านของเทรวิสเทรวิสฉันได้ยินมาว่าคลาร่าไปเยี่ยมญาติช่วยอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหม เทรวิสหมองลงพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ใช่ครับท่านนายอำเภอป้าของเธอป่วยหนักคลาร่าตัดสินใจไปกระทันหันผมห้ามเธอไม่ได้ นายอำเภอดุกพยักหน้าช้าๆแต่สายตาของเขาแหลมคมก็ได้แต่คุณก็รู้ว่าในเมืองนี้ผู้คนต่างคอยดูแลกันและกันไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิด2 วันผ่านไปคลาร่าก็ไม่กลับมาดริสซึ่งเป็นกังวลมากขึ้นจึงตัดสินใจโทรหาญาติของคลาร่าในเมืองอื่นคำตอบที่ได้น่าตกใจไม่มีป้าคนไหนป่วยและไม่มีข่าวว่าคลาร่าจะมาเยี่ยม ข่าวนี้สร้างความโกลาหลเสียงกระซิบกลายเป็นข้อกล่าวหาถ้าเธอไม่ได้ไปหาญาติแล้วคลาร่าอยู่ที่ไหน เทรวิสต้องซ่อนอะไรบางอย่างไว้แน่ ในวันที่3ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องรองมิลเลอร์มาถึงบ้านของเทรวิสคุณมิลเลอร์ เราได้รับรายงานว่าภรรยาของคุณไม่กลับมา3 วันแล้วคุณช่วยอธิบายได้ไหมเขาถามอย่างหนักแน่น เทรวิสพยายามสงบสติอารมณ์ภรรยาผมเพิ่งจากไปครับบางทีเธออาจจะต้องการเวลาอยู่คนเดียว เรามีเรื่องไม่เข้าใจกันนิดหน่อย เราจะทำการสืบสวนมิลเลอร์พูดห้วนๆบ่ายวันนั้นดริสกำลังเดินอยู่ใกล้หลังบ้านของเทรวิสเธอสังเกตเห็นกองดินใหม่สีมันแตกต่างออกไปร่องรอยจางๆของพลั่วสามารถมองเห็นได้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะนั่นมันไม่ปกติเธอบ่นพึมพำเช้าวันรุ่งขึ้นรองมิลเลอร์กลับมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่อีก2 คนคราวนี้พวกเขาเข้าไปในบ้านพวกเขาตรวจสอบตู้เสื้อผ้าห้องครัวแม้กระทั่งห้องนอนเสื้อผ้าทั้งหมดของคลาร่ายังคงแขวนอยู่ที่นั่นกระเป๋าถือและผ้าคลุมไหล่ผืนโปรดของเธอยังคงอยู่ที่เดิมหลังจากตรวจบ้านแล้วมิลเลอร์ก็ขออนุญาตตรวจสนามหญ้าพวกเขาเดินไปด้านหลังไปทางป่าสนชาวบ้านคนหนึ่งที่มาร่วมด้วยกระซิบพลางชี้ท่านครับดูที่ดินตรงนั้นสิดูเหมือนเพิ่งขุดใหม่ๆทุกสายตาหันไปมองกองดินสีน้ำตาลมองเห็นได้ชัดเจนตำรวจเริ่มขุดเทรวิสเฝ้าดูใบหน้าของเขาซีดเผือดแต่เมื่อหลุมลึกแล้วก็ไม่พบศพมีเพียงดินชื้นและรากไม้ เสียงกระซิบดังขึ้นในหมู่ฝูงชนถ้าอย่างนั้นบางทีคลาร่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่จริงๆเทรวิสแทบล้มทั้งยืนเขาพยายามฝืนยิ้มเห็นไหม ผมบอกแล้วแค่ปลูกมันฝรั่ง แต่ในใจของเขาความหวาดกลัวครั้งใหม่เข้าครอบงำถ้าไม่มีศพคลาร่าจะยังมีชีวิตอยู่จริงๆหรือ ในกระท่อมเก่าในป่าคลาร่าเงยหน้ามองท้องฟ้าผ่านรอยแตกบนหลังคาดวงตาของเธอลุกเป็นไฟฉันจะกลับไปไม่ใช่ในฐานะเหยื่อแต่ในฐานะพยานที่มีชีวิตและคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เทรวิสรู้สึกกลัวยิ่งกว่าตำรวจกลัวภรรยาที่เขาคิดว่าถูกฝังไปตลอดกาลแล้ว ในกระท่อมผุพังที่ชายป่าคลาร่านอนอ่อนแรงร่างกายของเธอเปื้อนไปด้วยดินเล็บของเธอหักใบหน้าของเธอซีดขาวแต่ดวงตาของเธอยังคงเปิดกว้างเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเธอเพิ่งตะเกียกตะกายออกมาจากหลุมศพที่สามีของเธอสร้างให้เธอเป็นเวลาหลายวันที่เธอซ่อนตัวประทังชีวิตด้วยน้ำฝนและรากไม้ป่าแรงผลักดันที่จะมีชีวิตอยู่แข็งแกร่งกว่าความเจ็บปวดมากนัก เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถกลับบ้านได้เธอมีเพียงความคิดเดียวหาคนที่เธอไว้ใจได้ชื่อนั้นชัดเจนในใจของเธอดอริส คืนต่อมาด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดคลาร่าเดินโซเซออกจากป่าที่หัวมุมถนนดิน เธอเห็นร่างที่คุ้นเคยดอริสกำลังตักน้ำจากบ่อคุณป้า ช่วยด้วยค่ะเสียงของคลาร่าเป็นเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบา ถังน้ำในมือของดอริสหล่นลงเธอหันมาดวงตาเบิกกว้าง พระเจ้า คลาร่า เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอวิ่งเข้าไป เอามือปิดปากตัวเองเพื่อไม่ให้กรีดร้อง เธอรีบพยุงร่างที่สั่นเทาของคลาร่าเข้าไปในบ้านของเธอและล็อกประตูอย่างแน่นหนา คืนนั้นคลาร่าเล่าทุกอย่างให้เธอฟังดอริสร้องไห้ขณะฟัง เราต้องแจ้งตำรวจนะลูก นี่มันเลวร้ายเกินกว่าจะเป็นมนุษย์แล้ว แต่คลาร่าส่ายหน้าอย่างอ่อนแรง ยังไม่ได้ค่ะคุณป้า ถ้าฉันปรากฏตัวตอนนี้เทรวิสจะปฏิเสธทุกอย่างแอมเบอร์อาจจะช่วยปกป้องเขาได้เราต้องการหลักฐานฉันต้องซ่อนตัวไปก่อน ดอริสเห็นด้วยสัญญาว่าจะเก็บเรื่องของคลาร่าเป็นความลับในขณะเดียวกันเมืองก็เริ่มปั่นป่วนมากขึ้นข่าวลือแพร่สะพัดว่ามีคนเห็นผีของคลาร่าเดินเตร่อยู่ที่ชายป่า5 วันต่อมารองมิลเลอร์มาอีกครั้งพร้อมกับทีมงานคราวนี้พวกเขาจริงจังมากขึ้น คุณมิลเลอร์เราจะขอค้นทรัพย์สินของคุณเราได้รับรายงานจากพลเมืองเกี่ยวกับพื้นที่น่าสงสัย เทรวิสดุ้งแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมตำรวจไปที่ด้านหลังมิลเลอร์คุกเข่าลงและใช้ไม้เขี่ยดิน ดินมันร่วน เขาพึมพำเหมือนเพิ่งขุดใหม่ๆ เราจะกลับมาพรุ่งนี้เพื่อขุดค้นด้วยอุปกรณ์ที่เหมาะสม มิลเลอร์พูดอย่างหนักแน่น ในระหว่างนี้อย่าไปไหน เทรวิสหน้าซีดเป็นไก่ต้มคืนนั้นเขาดื่มเหล้าคนเดียวมือสั่นทุกครั้งที่หลับตาเขาจะได้ยินเสียงกระซิบของคลาร่า สักวันหนึ่งคุณจะต้องเสียใจเทรวิส ในเวลาเดียวกันดอริสแอบเขียนจดหมายสั้นๆตามคำขอของคลาร่าด้วยปากกาที่สั่นเทาคลาร่าเขียนว่ารองมิลเลอร์ฉันคือคลาร่าฉันยังมีชีวิตอยู่อย่าเชื่อเทรวิสฉันจะปรากฏตัวเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมดอริสส่งจดหมายถึงมือรองมิลเลอร์โดยตรงในความมืดของคืนมิลเลอร์อ่านมันดวงตาของเขาเบิกกว้างจริงสินะเธอยังมีชีวิตอยู่ วันรุ่งขึ้นตำรวจขุดดินในสวนหลังบ้านของเทรวิสแต่เมื่อหลุมลึกแล้วก็ไม่พบศพในบ้านของดอริสคลาร่าจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาของเธอลุกเป็นไฟและคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เทรวิสรู้สึกกลัวยิ่งกว่าตำรวจกลัวภรรยาที่เขาคิดว่าถูกฝังไปตลอดกาลแล้ว ที่สถานีตำรวจรองมิลเลอร์จ้องมองจดหมายลายมือของคลาร่าในขณะเดียวกันที่บ้านของเขาเทรวิสกำลังเมาเทรวิสเสียงแผ่วเบากระซิบดูเหมือนจะมาจากพื้นดินเองเขาสะดุ้งมองออกไปนอกหน้าต่างไม่มีใครอยู่ที่นั่นไม่เขาตายแล้วฉันฝังเธอเองเขาพึมพำเช้าวันรุ่งขึ้นเมืองก็เกิดความโกลาหลพ่อค้าคนหนึ่งอ้างว่าเห็นผู้หญิงผมเผ้ารุงรังเดินอยู่ริมป่าข่าวแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วเมืองนี้เชื่อมั่นว่าผีของคลาร่ากำลังหลอกหลอนพวกเขาเพื่อแสวงหาการแก้แค้น ในวันที่7ตำรวจมาอีกครั้งคุณมิลเลอร์ไปกับเราที่สถานีมีบางอย่างที่คุณต้องอธิบาย ในห้องสอบสวนเทรวิสจนมุมเรามีรายงานจากพลเมืองว่าภรรยาของคุณไม่เคยจากไป ข้าวของของเธอยังอยู่ที่นี่และพื้นดินหลังบ้านของคุณก็เห็นได้ชัดว่าเพิ่งถูกขุดเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นอธิบายมาว่าคลาร่าอยู่ที่ไหน ในขณะที่เทรวิสกำลังจนมุมที่สถานีกลับไปที่บ้านของดอริสคลาร่ากำลังได้รับการดูแลจากแพทย์อาสาสมัครชื่อลีโอบาดแผลของเธอได้รับการทำความสะอาดร่างกายของเธอถูกห่อด้วยผ้าสะอาดฉันซ่อนตัวตลอดไปไม่ได้เธอกล่าวดวงตาของเธอยังคงลุกเป็นไฟเทรวิสต้องชดใช้ คืนนั้นมิลเลอร์อ่านจดหมายของคลาร่าอีกครั้งในหัวของเขาคิดอย่างรวดเร็วเขาตัดสินใจวางแผนปล่อยให้เทรวิสจนมุมปล่อยให้เขาสูญเสียการควบคุมด้วยตัวเอง อีกฟากหนึ่งของเมืองแอมเบอร์เริ่มเปลี่ยนท่าทีเธอปฏิเสธที่จะพบเทรวิสฉันไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องนะเทรวิสตำรวจสงสัยคุณอยู่แล้วถ้าคุณถูกจับอย่าลากชื่อฉันเข้าไปเกี่ยวด้วย วันรุ่งขึ้นข่าวลือระเบิดที่ตลาดผู้หญิงคนหนึ่งสาบานว่าเธอเห็นร่างที่รุงรังบนถนนใกล้ป่าข่าวไปถึงหูเทรวิสคืนนั้นเขาเดินไปมาในบ้านใบหน้าซีดเผือดเป็นไปไม่ได้เขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงฉันแน่ใจว่าเขาตายแล้วเขาพึมพำ และจากหลังหน้าต่างบ้านของดอริสคลาร่านั่งตัวตรงจ้องมองเข้าไปในความมืดฉันจะปรากฏตัวฉันจะเปิดโปงทุกอย่างเทรวิสจะหนีไม่พ้น รองมิลเลอร์ได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้วแผนของเขาง่ายมากให้ชุมชนได้เห็นด้วยตาตัวเองปล่อยให้เทรวิสที่ตื่นตระหนกทำพลาด คลาร่าเองก็รอคอยช่วงเวลานี้อยู่1 สัปดาห์ที่ซ่อนตัวทำให้เธอมีเวลาฟื้นฟูกำลังเช้าวันนั้นตลาดเกษตรกรในเนธาคึกคักเหมือนเช่นเคยท่ามกลางความโกลาหลมิลเลอร์และทีมงานของเขาปลอมตัวอยู่ คลาร่าเดินช้าๆซ่อนรอยแผลเป็นที่แขนด้วยผ้าคลุมไหล่ก้าวของเธอสงบทั้งตัวของเธอมุ่งมั่นอยู่กับเป้าหมายเดียว จากระยะไกลเทรวิสยืนอยู่ข้างกองไม้เขามาโดยอ้างว่าจะมาซื้อบุหรี่แต่ริมฝีปากของเขาสั่นระริกขณะที่สายตาของเขากวาดไปทั่วฝูงชนก็ไปหยุดอยู่ที่ร่างผอมบางที่คลุมผ้าคลุมไหล่เดินช้าๆระหว่างแผงลอยหัวใจของเขารู้สึกเหมือนถูกฉีกออกจากอกคลาร่าเทรวิสพึมพำเขาเริ่มเดินเข้าไปใกล้ขึ้นหายใจหอบสั้นๆในขณะเดียวกันรองมิลเลอร์ก็ส่งสัญญาณให้สมาชิกในทีมพวกเขาเคลื่อนที่เข้าประจำที่ตัดทางออกตลาดเริ่มตึงเครียดเมื่อมีคนตะโกนนั่นไง นั่นผู้หญิงคนเมื่อวาน ตอนนี้คลาร่าอยู่ใกล้พอแล้วสายตาของเธอตรงไปข้างหน้าเธอไม่ได้วิ่งเธอต้องการให้ทุกคนเห็นเธอยังมีชีวิตอยู่ เทรวิสเดินเข้ามาด้วยฝีเท้าเร่งรีบเมื่อพวกเขาอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ฟุตเสียงของตลาดดูเหมือนจะจางหายไปทุกความสนใจมุ่งไปที่เขาและผู้หญิงคนนั้นคลาร่าเงยหน้าขึ้นและสายตาของพวกเขาก็สบกันเทรวิสเสียงของเธอหนักแน่นแม้จะเจือด้วยความเจ็บปวด ฝูงชนโห่ร้องหญิงชราคนหนึ่งทำตะกร้าหล่นพระเจ้าช่วย มันคือคลาร่าจริงๆเธอยังมีชีวิตอยู่ เทรวิสตื่นตระหนกนี่มันกับดักเขาตะโกน มิลเลอร์ก้าวไปข้างหน้ายืนอยู่ระหว่างเทรวิสกับคลาร่าใจเย็นใจเย็นเขาสั่งเรามาฟังกันก่อน แต่เทรวิสไม่สงบต่อหน้าสายตานับพันคู่เขาเริ่มสูญเสียการควบคุมความตื่นตระหนกของเขากลายเป็นความโกรธที่ควบคุมไม่ได้พวกคุณทุกคน คิดว่าผมเป็นฆาตกรเหรอ เป็นเธอต่างหาก เธอเป็นภรรยาที่น่ารำคาญ เป็นแอมเบอร์ แอมเบอร์บอกว่าถ้าผมกำจัดเธอผมจะมีชีวิตที่ดีได้ เขาชี้ไปทางประตูเล็กๆทุกคนหันไปมองที่นั่นแอมเบอร์ยืนตัวแข็งใบหน้าซีดเผือด ตำรวจได้บันทึกเสียงการสนทนาระหว่างแอมเบอร์กับเทรวิสเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนในบันทึกเสียงของแอมเบอร์ชัดเจน ถ้าคุณทำให้แน่ใจว่าเธอหายไป ฉันจะทำให้แน่ใจว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป บันทึกเสียงถูกเล่นช้าๆตลาดเงียบกริบแอมเบอร์พยายามปกป้องตัวเอง นั่นมันแค่ ฉันไม่เคยบอกให้เขาฆ่าเธอ แต่เทรวิสกลับบ้าคลั่งยิ่งขึ้น เธอพูดอย่างนั้นจริงๆ เธอบอกว่าถ้าผมกล้าทุกอย่างจะเปลี่ยนไป รองมิลเลอร์ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับกุญแจมือ เทรวิสแอมเบอร์พวกคุณทั้งคู่ถูกจับกุมเพื่อสอบสวน ขณะที่ตำรวจเคลื่อนตัวเข้ามาคลาร่ายืนตัวตรงดวงตาของเธอยังคงแดงก่ำแต่เสียงของเธอสงบขณะที่พูดกับฝูงชน ฉันไม่ต้องการแก้แค้นฉันแค่ต้องการความจริงฉันต้องการให้พวกคุณทุกคนรู้ว่าใครกันแน่ที่ต้องการให้ฉันหายไป ท่ามกลางความโกลาหลเด็กน้อยคนหนึ่งมองขึ้นไปที่คลาร่าคุณป้าทำไมคุณป้าถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับเขาถามอย่างไร้เดียงสา คลาร่างอตัวลงมือที่สั่นเทาของเธอสัมผัสศีรษะของเด็กเพราะว่าป้ารอดชีวิตมาได้จ้าเธอตอบง่ายๆที่สถานีในคืนนั้นความตึงเครียดหนาแน่นเป็นความผิดของเธอทั้งหมดเทรวิสกรีดร้องในห้องสอบสวนพลางชี้ไปที่แอมเบอร์เธอเป็นคนล่อลวงผม อย่ามาโยนความผิดให้ฉันนะแอมเบอร์สวนกลับคุณต่างหากที่โลภมากเทรวิส คุณเป็นคนฝังภรรยาตัวเองทั้งเป็น มิลเลอร์ปล่อยให้พวกเขาทะเลาะกันด้วยคำพูดเครื่องบันทึกเสียงทำงานอย่างเงียบๆในอีกห้องหนึ่งคลาร่านั่งอยู่กับดาริสและลีโอมิลเลอร์เข้ามาคุณพร้อมที่จะให้การในศาลแล้วหรือยังเขาถาม คลาร่าพยักหน้าช้าๆฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เขาพยายามจะฝังฉันทั้งเป็น ตอนนี้ถึงตาฉันที่จะฝังคำโกหกของเขาบ้าง วันแรกของการพิจารณาคดีมาถึงศาลเต็มไปด้วยผู้คนเทรวิสและแอมเบอร์นั่งอยู่ในคอกจำเลยเมื่อประตูเปิดออกคลาร่าเดินเข้ามาทั้งห้องเงียบกริบคืนนั้นเธอเริ่มให้การเทรวิสบีบคอฉันลากฉันไปที่ป่าแล้วโยนฉันลงไปในหลุมฉันยังมีสติอยู่ขณะที่ดินกลบร่างกายของฉันฉันถูกฝังทั้งเป็นโดยสามีของตัวเอง ทั้งห้องเกิดความโกลาหลเทรวิสลุกขึ้นยืนทันทีตะโกนอย่างบ้าคลั่งโกหก มันเป็นการจัดฉากทั้งหมด ผมไม่เสียใจที่ฝังเธอเธอควรจะตายไปจริงๆศาลระเบิดด้วยความโกรธแค้นการพิจารณาคดีเป็นพายุแห่งข้อกล่าวหาและการปฏิเสธแต่คำสารภาพของเทรวิสเองซึ่งเกิดจากความโกรธได้ปิดผนึกชะตากรรมของเขาและแอมเบอร์ ในวันพิพากษาศาลล้นหลามไปด้วยผู้คนผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินจำเลยเทรวิสถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจำเลยแอมเบอร์ถูกตัดสินจำคุก15 ปีในข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรม ค้อนถูกทุบ3 ครั้งเทรวิสดิ้นรนและกรีดร้องจนตำรวจต้องลากเขาออกจากห้องพิจารณาคดีร่างของแอมเบอร์อ่อนปวกเปียกขณะที่เธอถูกนำตัวออกไป ห้องพิจารณาคดีดังกึกก้องด้วยเสียงเชียร์และเสียงสะอื้นด้วยความโล่งใจคลาร่าหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆน้ำหนักที่ถ่วงอยู่ในอกของเธอค่อยๆคลายลง นอกศาลแดดจ้านักข่าวรุมล้อมคลาร่าคุณอยากจะพูดอะไรหลังจากคำตัดสินนี้คนหนึ่งถาม คลาร่ามองตรงไปที่กล้องเสียงของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความหมายฉันแค่อยากจะบอกว่าอย่าประเมินภรรยาที่ซื่อสัตย์ต่ำเกินไป บาดแผลทางกายรักษาได้ แต่บาดแผลในใจที่ถูกทรยศนั้นลึกซึ้งกว่ามาก ฉันหวังว่าคดีนี้จะเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้ผู้หญิงคนอื่นต้องเผชิญกับสิ่งที่ฉันประสบมา คำพูดของเธอทำให้หลายคนเงียบเป็นครั้งแรกในรอบนานที่คลาร่ายิ้มอย่างจริงใจเธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีครามเบื้องบนมั่นใจว่าแม้ว่าอนาคตของเธอจะมีรอยแผลเป็นแต่เส้นทางของเธอก็เปิดกว้างแล้วสว่างไสวด้วยแสงแห่งความหวังใหม่ วันเวลาหลังคำตัดสินให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปในไพริตอากาศยามเช้าที่มักจะเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบนินทาตอนนี้กลับเต็มไปด้วยบทสนทนาแห่งความโล่งใจคลาร่าค่อยๆเริ่มสร้างชีวิตใหม่เธอเปิดแผงขายของเล็กๆที่ตลาดรอยยิ้มแรกที่เธอมอบให้ลูกค้าสัมผัสหัวใจของใครหลายคนพวกเขาเห็นว่าบาดแผลทางร่างกายและจิตใจสามารถเยียวยาได้หากหัวใจเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ บางครั้งคลาร่าจะเดินไปที่ชายป่าที่เธอเกือบจะเสียชีวิตเธอจะยืนอยู่ใกล้จุดที่เทรวิสขุดที่นั่นเธอจะอธิษฐานในใจฉันให้อภัยคุณเทรวิสไม่ใช่เพื่อคุณแต่เพื่อตัวฉันเองฉันไม่ต้องการที่จะอยู่กับความเกลียดชัง เมื่อวันเวลาผ่านไปไพริตก็กลับมาสงบอีกครั้งแต่เรื่องราวของคลาร่ายังคงเป็นบทเรียนที่เล่าขานกันปากต่อปากเด็กๆได้ยินมันเป็นนิทานน่ากลัวผู้ใหญ่รับมันเป็นคำเตือนและผู้สูงอายุจำมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าความโลภสามารถทำให้คนโหดร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานคลาร่าเองก็ไม่เคยมองย้อนกลับไปในอดีตด้วยน้ำตาอีกเลย เธอรู้ว่าชีวิตของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นแต่เธอก็รู้ว่าเธอได้รับโอกาสที่จะแข็งแกร่งขึ้นท้องฟ้ายามเย็นเหนือเมืองเรืองรองเป็นสีแดงราวกับเป็นพยานให้กับการเดินทางอันยาวนานของผู้หญิงที่เคยถูกฝังทั้งเป็น แต่บัดนี้ยืนหยัดอย่างสง่างามในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและ